รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
ออกไปเลยพวกแน่เนี่ย
เดี๋ยวบ้างไม่ได้
เฮ้ยเขา แล้วเขาสายตาสั้นไปตีแว่นเขาหลุดแล้วน่ะเอาคำไปแล้ว
เอาแล้วโอ้โห แล้วปิดไฟก่อนแล้วเฮ้ย ไอ้แว่น โอ้โห
คนบ้าแล้วปืนใส่
นี่เดี๋ยว มาเคลียร์กันดิมึงสองคนมาทำไมมึงเอาขยะอะไรมาโปรยในร้านเขาเนี่ย
โอ้โหเรียกขยะ
ใช่ นี่เรามาปกป้องคุณหนูของเรา
ใช่
คนไหนคุณหนูมึงช่วยชี้ดิ
นี่ไง
นี่ดูไม่ออกเลยชุดแดงนี่ไง
คุณหนูไม่เห็นเหรอหูกลางอย่างนี้
อ๋อหนูผีเนี่ยเลย
ใครหน้าไหนก็อย่ามาแตะต้อง
เลิกสโลแล้ว
ใครหน้าไหนก็อย่ามาแตะต้องคุณหนูของฉันนะเว้ย
ใช่สิใครจะอยากไปแตะต้องดูสภาพสิแตะไปก็น่าจะคัน
ใช่แต่ลูกนี้ใครจะไปโดน
หัวคอนไม่ใช่หมามวย
มาปกป้องยังไง
มาทำไม
ยังไม่ปากเสียง
จัดการเลย
ฉันบอกแกไว้ก่อนเลยนะนางเหมย
มันมีปืน
ระวังลื่น
ฉันบอกแกไว้ก่อนนะนางเหมย
ไปเลยเอาปืนวาง
ปืนปลอมปืนปลอมฉันจับได้ปืนปลอม
ฉันไม่ใช้ปืนก็ได้
เอาแก แอบดัด
ขยันลั่นจัง ฉันบอกแกไว้ก่อนเลยนางเหมย
ว่ายังไง
ไอ้ดึงมันออกมา
รับพวกฉันไว้ทำงานด้วยเถอะนะ
นั่นไง ว่าแล้วไง
ฉันตกงาน ขอการทำงานหน่อยนะ
ทำเป็นออดอ้อนทำเป็นขอแล้วดูสิเนี่ยเอาปืนมาทิ้งไว้ อะไรอะ เก็บปืน
ฮะ
เก็บปืน
เก็บปืนอะไรเสียงลมสวนออกมา
ยัง
เอ้ย
หยอกหยอก
นานแล้ว
มีลูกแล้ว
ไม่
พี่หุยพี่คิดว่าแน่โอ้โหพี่คานอ่ะไปคุกเข่าอ้อนวอนมันทำไมอ่ะ
นี่หุบปากเลยนะแกไม่เห็นแล้วพวกมันเยอะกว่าเรา
แล้วมึงว่าไงแว่น
เฮ้ยแต่คนอย่างฉันนะเว้ย
ทำไม
ลูกผู้ชายมันต้องมีศักดิ์ศรี
แว่นหลุดไม่พอ
<laughs> เกิดหนเดียวตายหนเดียว
ยาวไง
แต่กูก็ไม่อยากตายให้พวกผมทำงานนะครับ
จะให้โอกาสถ้าอย่างนั้นลองโชว์อะไรให้ดูหน่อยสิดูซิว่าสามารถจะ entertain แขกของฉันได้ไหม
ได้เลยครับ
ถ้าทำได้ดีฉันจะรับให้ทำงานที่ร้าน
ให้ผมทำอะไร
ดีครับคุณเหมยคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณเหมยไปนั่งตรงนู้นนะคะเดี๋ยวทางนี้หนูจัดการเอง
เด
เชิญคุณเหมยพักผ่อนกันดีกว่า
ได้ค่ะอุ้ยนมจ้ะนม
สมมติเธอทุกคน
ครับ
ขึ้นบนลงข้างล่างลงข้างล่าง
อะไรวะ
ขึ้นบนหรือลงล่าง
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นลงมาลงมา
อะไร
ทีแรกมันจะให้ขึ้นเอ้ยมันเยอะไปลงข้างล่างดีกว่า ฉันจะทดสอบพวกเธอทุกคน
ได้ครับ
เดินอะไร ไปนั่งดิ
แล้วเฮ้ยออกมาจากร้านกู
ไหน
ทางนี้
ขอโทษค่ะพอดีว่ายาเบาหวานออกฤทธิ์ค่ะหลอนค่ะ
มึงตีซะตาลายหมดแล้ว
กูก้มหยิบดูหยิบนี่กูก็เวียนหัวปอ ตีให้งง
นั่งก่อนนั่งก่อน อ่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยต้องการให้พวกเธอเนี่ยทดสอบความสามารถโดยเฉพาะ หนูเล้งอะไรเนี่ย ฉันจะชันสูตรเธอ
พิสูจน์
จะพิสูจน์เธอว่าความสามารถของเธอเนี่ยมากน้อยแค่ไหนเอาละ เวลาอยู่ที่ร้านเนี่ยเวลาคุยกับแขกเนี่ยนะเสียงมันต้องเสียงดังฟังชัดฉะนั้นแล้วอักขระเวลาพูดเนี่ยมันต้องชัดเจน
อ๋อต้องพูดได้ชัดเหรอครับ
ถูกต้องแล้ว
ถามด้วยว่าคนไทยกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เป็นคนไทยหรือเปล่า
เป็นคนไทยครับ
คนไทยนะคะ
ครับ
อักขระมันก็ต้องชัดเจนนะเป็นคนไทย
นี่เขาลูกครึ่งหรือเปล่า แม่กระสือพ่อกระหังอะไร
ใช่
คน
เอาล่ะเธอเอาคำนี้ไปพูดก่อนแล้วกัน
คำไหนฮะ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
โอ้มันจะยากแล้วเพราะผมฟันไม่เหยินเหมือนคุณผมคงจะพูดยากครับ
โอ้โหออกไปเลยออกไปเลย
มันไม่เกี่ยวฟันเหยินถ้าพูดเรื่องมาอย่างนี้ออกไปเลยออกไป
ครับครับผมลองได้ครับพูดอะไรครับ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ไม้แตะแตะแตะรูแตะ
ชัดชัดชัดดิชัดชัดเลย
เนี่ยพยายามพูดแล้วครับ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
ไม้ก็แตะแตะแตะรูแตะ
อันนี้คือพูดแบบวัยรุ่นเหรอ
พูดแบบออกวัยรุ่นนิดนึง
วัยรุ่นหน่อยไปยืนตรงนู้นเลย
ไม้
ไม้
อะไร รอเขาก่อนของเขาด้วย
เดี๋ยวตัวนี้มันความฮามันจะมี
ไหนอะ
นี่ออกแล้วฮา
เฮ้ยถ้าเอางี้ต้องเปลี่ยน
เหมือนโป๊งเหน่งอ่ะ รู้จักตลกโป๊งเหน่งไหม
โป๊งเหน่งตายไปแล้วไม่ใช่
ตาย เล่นแบบเขาเล่นแบบเขาอันนี้ไม่ต้องใส่ถึงฮา
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
แม่แต่แต่แต่
ใช้ได้ คุณเอาคำนี้ไป
ไม่แต่
ซ้อมดังไปแล้ว
ไม่
ระนอง
แต่
เบาๆสิ เบาๆหน่อย
ทำมันยากนะ
ซ้อมซะดัง
ก็ท่องในใจครับเดี๋ยวเสียงกบคนอื่นเขา
ได้ครับ
คุณเอาคำนี้ไป ระนองระยองยะลา
หินน้องหิยอง
ธรรมดา พูดธรรมดา
วัยรุ่นอ่ะ
รุ่นไหนล่ะ
อ๋อระนองระยองยะลา
ใช้ได้
พูดไวๆพูดไวๆ
พูดไวๆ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 ไม่ใช่ให้พูดคำว่าไวๆถูกต้องไปอยู่ตรงนู้น
ระนองระยองยะลา น้องน้องน้องยอง ระนองระยองยะลา ระนองระนองยะลา ไวไว
ไปซ้อมมาใหม่
เอาคุณเอาคำนี้ไปพูด
เสียงเขาเป็นไร
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย กูจะชัดกูจะชัดกูจะชัด กูจะชัดดิกูจะชัด กูจะชัดดิ
นี่ ยายกินน้ำลายยาย
อะไร ยายกินลำไย
ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อย
ชัด ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อย
พูดให้มันฟังดิ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายย้อย
อุ้ย
ยายกินลำไยน้ำลายยายย้อย
อีตัวนี้เลวกว่าอีตัวนู้นอีก
พี่เปลี่ยนได้ไหมคะ
เอาอันนี้แหละ พูดให้ลองซ้อมแล้วเดี๋ยวไปซ้อม
ยายกินลำไยน้ำยายยายใหญ่ย้อย
ยังไม่ชัด
น้ำตามันย้อยเลยนะ
โดนไปหลายตุ๊บ
ยังไม่ชัดแต่ว่าไปท่องก่อน
ได้ค่ะ
เอาถอด
ไม่แต่ดู กูถอดต้องหูรอมึงแล้ว หันไปแล้วหูทะลุเลย นี่ถอดต้องหูรอเลย
อันนี้อะไรยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย คุณเอาคำนี้ไปดีกว่า
อะไรครับ
ง่ายๆเลย
ครับ
ฝนตกหีบหนีฟ้าร้องหินหนีบ
ฝนตกหีบหนิน
หีบหนีไหน หีบหนีไหนไม้ธรรมดาไม่ได้แล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาดิ
ฝนตกหีบหนี ฟ้าร้องหนีหีบ
อะไร ฝนตกหีบหนีฟ้าร้องหินหนีบ
ฝนตกหีบหนีฟ้าร้องหินหนีบ ง่ายๆแค่นี้เอง
ถูกต้องเร็วๆดิ
ฝนตกหีบหนีฟ้าร้องหินหนีบ
เอาอีก
ฝนตกหีบหนีฟ้าร้องหินหนีบ
เอาอีก
ฝนตกหีบหนีฟ้าร้องหินหนีบ
เฮ้ย หินหนีบ
หินหนีบ
ไปยืนตรงนู้น
เจ๊คนนี้เขาบอกเขาเปลี่ยนจากระยองขอเป็นอันนู้นได้ไหมครับ
อ้าว
ลองเลย
ใครบอกมึง
ก็มึงบอกเมื่อกี้เนี่ย
แสดงว่าเธออยากพูดไหนเธอลองพูดสิ
หินหนีบ
เอาหัวมาก่อนสิ
ฝนตกหีบหนีฝนตกหีบหนีฟ้าร้องหินหนีบ
เขาได้
งั้น
เขาขอเปลี่ยน
งั้นเธอเอาคำนี้ไปเลย ของยานั้นหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานั้นหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ยานั้นหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานั้นหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ถูกต้องใช้ได้ค่ะ
ฝนตกหีบหนีฟ้าร้องหินหนีบ
เอ้ยใช้ได้เลย
ไหมแต่ดูแต่แน่ น้องยองยา
อะไร พอแล้วยืนนู้น เก่งจังเลยอ่ะได้ทุกคำเลยเอาคำนี้ไปค่ะง่ายๆ เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแหย่หูหมีเอาหางหมีไปแหย่หูหมู
เขาทำปากอะไร
เอาทำตาม
ไง
เอาท่องตาม
ตาม
เขาเล่นมนต์ดำหรือเปล่า
เขากระพริบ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 ปากอย่างเลย
เครียด อ้าวได้
เครียดเขาจะเป็นแบบนี้
เอาเหรอ
เวลาเครียดเขาเลย
ที่หน้าที่หลังนะจะไปหาอัวนะไปทั้งตัว นี่สะบัดนี่แล้วลอยมันจะมาหัวกันไส้ เอา
เอาเว้ย โอ้ยทำไมน่ากลัวจัง เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแหย่หูหมีเอาหางหมีไปแหย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหูหมีหูหมู
แค่นี้เอง
พูดเลย
มึงจำได้หมดเลย จำได้หมดมึงก็ทำไปคนเดียวเต้
เถียงเถียงตีดิตี
เดี๋ยวเราไม่ได้อยู่ที่นี่นะเราต้องประจำ
อย่าเถียงนะอย่าเถียง
เถียงตีดิ
ห้ามเถียง
กัดได้เหรอ
เขากัดได้นะ
กัดได้
อย่าเถียงอย่าเถียง
เขาทำไมเล่า
เริ่ม
เขายังอยากได้ของเขาอยู่เขายังไม่ได้เลยเราก็จะคอยจะแย่งคำของคนนี้คนอื่นครับ
เราจะเอา
เดี๋ยวเอาอีกแล้วของมึงเนี่ย
หางหมูอีกแล้วเหรอ
ฝนตกที
เอาหางหมูมา
เอาเลยเอาคำนี้ไป ช้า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 เอาหมูไปยืนข้างหมี
เอาหมูไปยืนข้างหมี
เอาหมีไปยืนข้างหมู
เอาหมีไปยืนข้างหมู
เอาหางหมูไปแหย่หูหมี
หางหมูไปแหย่หูหมี
เอาหางหมีไปแหย่หูหมู
หางหมีไปแหย่หูหมู
หูหมูหูหมี
หูหมูหูหมี
ดูสูสีหูหมีหูหมู
ดูสูสีหูหมีหูหมู
พูดให้หมดเลย
กูลืม
รวมเลย
ลองดู
ลองดู
ใครคิดเนี่ย
พูดสิพูด
เอาอะไรนะหาง
เอาหมู
เอาหมูไปอยู่ข้างหมีเอาหมีไปอยู่ข้างหมูเอาหางหมูไปแหย่หางหมีเอาหางหมีไปแหย่หางหมู หางหมูหางหมี ดูดูก็เหมือนหมา กูจบไม่ลงไง
ไปดูแผ่นไหนมาวะ
หูหมู
เจ๊
หางหมูหางหมีดูสูสีหางหมีหางหมู
หางหมูหางหมีดูสูสีหางหมีหางหมู
แบบนี้นะ
ไม่ได้แล้ว
ได้นะ
ได้
พอได้แล้วเปลี่ยนดีกว่า
อ่ะก็ได้เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า
เฮ้ยได้คำนี้แล้ว
อันนี้ไม่ได้ละเอานี้ดีกว่าตะมีขายหอยตะมอยขายหมีหอยตะมีกัดหมีตะมอย
อุ้ยตะมีขายหอย ตะมอยขาย ขายหมีขายหมีเอาใหม่ขอโทษไม่ได้ตะมีขายหอย
ตลกเขาเล่นกันไม่มีขอโทษนะจ๊ะ
เอาเหรอ จะไม่ค่อยชินไง
ตะมีขายหอย
ตะมีขายหอย ตะมอยขายหมี
หอยตะมี
หอยตะมี
กัดหมีตะมอย
กับหมีตะมอย
พูดทีเดียว
กูไม่อยากไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน เขาจะขายอะไรก็ช่างเขามา
มันไม่ได้สิครับ
เกี่ยวกับเราด้วย
มันต้องพูดครับผม
ตะมีขาย
ขายหอยขายหอยขายหอย
ตะมีขายหอย
เดี๋ยวก่อน
พูดไปพูดไป
ขายจะยุ่งเลย
ตะมีขายหอยตะมีขายหอยตะมอยขายหมี ตะมีตะมอยขายหมี แล้วมันจบยังไง
กูไม่รอดว่ะไม่รอดว่ะ
ไม่รอด
อ้าวทีนี้รวมเลย สรุปแล้ว
สรุป
พูดคำไหน
ไม่รู้
เอาหมีไปข้างหมู
เอาหมูไปยืนข้างหมี
หมูยืนข้างหมี
ถ้าพูดธรรมดามันก็ธรรมดาไปเอาแบบใส่จังหวะด้วยแล้วกันจังหวะสามท่าดนตรีมาครับ ห้ามพูดผิดนะครับคำใครคำมันนะครับ
ครับได้
เว้ย
ไม่แต่ลูกแต่มันก็แต่ลูกแต่
ฟ้าร้องหีบหนีฟ้าร้องหีบหนีฝนตก
ลืมไปแล้วนะ
ฝนตกหีบหนีฟ้าร้อง
อะไร
อะไร
ฟ้าร้องหินหนีบ
ฟ้าร้องหินหนีบฝนตกหีบหนี
ฟ้าร้องหินหนีบ
อะไร
แล้ว
คุณตา
คือไหนไม่มี ยังไม่ได้พูดให้พูดเลยเอามาจากไหนเนี่ยเอามาจากไหน
ยายกินน้ำยายน้ำยายยายใหญ่ย้อย
จังหวะด้วยจังหวะเร็ว
ยายกินน้ำยายน้ำยายยายใหญ่ย้อย
อย่านัดหมอมีแก้ฝีแก้หิด
อย่าเดือดดอกพิษ
อะไร
อะไรพิษไหนถอดแว่นที่มึงเลยถอดแว่นนี้โอ้โหเอาดีๆดิ
อย่า
มาร้องหินหนี
อะไรของเขา
ของถูกแล้วฟ้าร้องหินหนีบฝนตกหีบหนี
มาแจะแจะดูแจะมาแจะแจะดูแจะ
ให้แกะดู ฟ้าร้องหินหนีบ
มาแจะแจะดูแจะ
ฝนตก
แต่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 ดูแจะ
ฝนตก
เด็ดดอกจำปีเสียบหูที่ปู ยายกินลำไยลำไยน้ำลายยายอย่าย้อย
มึงเต้นอะไร เต้นอะไรกันครับ
เองก็เต้นผิวดีฮะ
ไม่ต้องไปเต้นกับเขานะคุณยืนเฉยๆด้วยเร็ว
ยายกินลำไย
ยังไม่ได้กินเลย รีบไปไหน
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยาย
หมาข้างหมู
หมาข้างหมู
มาแม่มา
หมาข้างหมูที่ไหนวะเดี๋ยว
เอาหมาไปอยู่ข้างหมู
ยัง เดี๋ยวนะ มึงตีแสลงเงี้ยฮะเดี๋ยวก็ตัวแม่มันออกมาด้วยหรอก
ถึงใครแล้วถึงใคร
เอาไหม
เอาไม่ได้
เอาหมูไปยืนข้างหมี
เอาหมูไปยืนข้างหมี
เดี๋ยวรอก่อน
รอเขาเจาะก่อน
ไป
ยายกินลำไยน้ำยาย
จังหวะนี่จังหวะด้วย มีจังหวะด้วย
มั่นใจเลย
ยายกินลำไยน้ำยายยายใหญ่ย้อย
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดอ่ะยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูหางหมูไปแย่หางหมีหางหมีไปแย่หางหมูหางหมูหางหมีดูดีๆก็เหมือนหางหมา
หางหมามา
ในเรื่องมันมีหมูก็มีนี่หมามายังไง
ความคิดสร้างสรรค์เรายกให้ดนตรีไหม
ฝนตกหินหนีฟ้าร้องหินหนี
เอาหมูไปยืนข้าง
เอา ฝนตกหีบหนี
แต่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  แต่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 
ฟ้าร้องหินหนีบยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิด
ยานัดมาเอาฝนตกหีบหนี
ยานัดหมอมี
ฝนตกหีบ
ยานัดหมอมี
ฝนตกหีบ
ยานัด
ฝนตก
ยานัดหมอยานัดหมอยานัดหมอ
ไม่พูด ตกใจอะไรมันไม่พูดอ่ะ
พี่แบบว่าแถวเป็นแบบมา
อะไรนะ
พี่ถูกมาไปมา
พูดชัดๆหน่อยดิ พูดชัดๆหน่อยดิ
มีสลับไม้ตีด้วยนะ
มีครับ
advance มากเลยนะ
เฮ้ยยังไงก็ได้มึงอย่าล่อแม่สีตางแบบนี้ ยืนตัวสั่น
ดนตรีไป
เอา
อย่ากินลำไย
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหมูไปแย่หางหมีหางหมีไปแย่หางหมูไม่แย่หางคู่หางคู่ก็อยู่ได้หมูแล้วใจเปล่า
อะไรวะ อย่านั้นหมอมี
แล้วหมูไปยืนข้างหมีไอ้หมีไปอยู่ข้างหมูหางหมูหางหมีหางหมีค่ะหางหมู
สูสี
อะไรเรากูยังจำไม่ได้เลย
พอแล้ว
พอถือว่าใช้ได้ค่ะ
เฮ้ยขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ไม่ได้ทำงานแล้วเหรอคะ
มึงเล่นกันยังไงเนี่ย
ทำไมคะ
แขก3คนไม่หัวเราะเลย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
แสดง
คิดว่าเล่นกันแค่นี้แขกก็กูบอกแล้วไงเล่นถ้าแขก3คนนี่ก็หัวเราะกูรับพวกมึงทำงาน
อย่างนี้ไม่ได้
อย่างนี้ไม่ใช่เนี่ย
เอางี้ดีกว่าไหมคะ
เอายังไง
ทดสอบอีกสักอย่างหนึ่งแล้วกัน
ความสามารถของเขาส่วนตัว
ร้านเราเนี่ยนอกจากที่ต้องเล่นตลกแล้วด้วยร้านเราก็ต้องมีการเต้นด้วยนะคะ
เฮ้ยภาษาอังกฤษเรียก dance
ต้อง dance ด้วยค่ะต้องเต้นให้แขกชมด้วยมันจะมีโชว์ให้เต้นให้อะไรแบบนี้ทุกคุณเต้นได้หรือเปล่า
ก็พอจะเต้นได้ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวฉันจะให้คนทำตัวอย่างให้กันนะคะ
เต้นแบบไหนครับ
ก็เต้นแล้วก็โยนให้กันนะคะเดี๋ยวรบกวนเฮียกวงกับคุณเหมยเต้นให้ดูหน่อยนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะดนตรีมาค่ะ
เอาหมูไปยืนข้างหมู
ไม่ใช่ค่ะในของเขาแหมเจ๊จริงๆเลยนะ
เต้นแล้วก็รับท่าอะไรเงี้ยเหรอ
เต้นแล้วก็รับค่ะโยนให้กันค่ะโยนให้กัน
แล้วผมเต้นเสร็จแล้วผมโยนท่าให้เขา
อ๋อให้เขารับกันไป
ใช่ค่ะ
ดนตรีมา
ดนตรีค่ะ
เห็นไหมแค่ฉันเนี่ยดูคุณดูแค่นี้ระดับมืออาชีพเขาเล่น พอแล้วไอ้นี่ไงเวอร์กันไป แค่พูด เยอะไปเยอะ นิดนิดดู
ดนตรีไปค่ะ
โยนแล้วรับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะอันนี้ทำอะไรอะคะ
รับแล้วเต้น
อะไร
อะไร
เจ๊ไม่ใช่ไม่ถึงว่าเขาโยงมาแล้วเจ๊ก็เต้นต่อแบบนี้ค่ะ
ทำเจ๊ถ้าไม่เป็นเจ๊เป็น
เจ๊กลับไปนั่งเลยเจ๊กลับไปนั่งเลย เจ๊นี่เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยนะเจ๊
ไม่เอาเจ๊ไม่ชอบอยู่ในรถตู้ไม่เอา
โยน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 โอ้โห เดี๋ยวโอ้โหคนเดียวเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนเดียวเลย
พี่ครับฉันทำสุดความสามารถแล้ว ให้โอกาสกันแล้วนะน้องเหมย
ไปไปเฮ้ย
ฉันมีระเบิด